ธัญรัตน์นวรัตน์พงศ์ชื่อเล่นชื่อซันนี่นะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่เดอะมอลล์กรุ๊ปค่ะ เอ่อทำการตลาด M Card ค่ะ แล้วก็ co-brand กับ เอส ซี บี เอ็ม ค่ะ เอ่อซันนี่รู้ว่าชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กเลยค่ะซันนี่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วอาเจกกับแปะซันนี่อ่ะเขาก็ชอบเอาลูกบอลอ่ะมาเล่นกับซันนี่ ตอนตอนซันนี่อ่ะเด็กมากๆ ประมาณอนุบาลสามอะค่ะซันนี่เห็นรุ่นพี่ประมาณปสองปสามเตะบอลอยู่ ค่ะเป็นสนามข้างหน้า แล้วซันนี่เดินไปขอเล่นกับเขา เขาก็ให้ซันนี่เล่นนะคะ แต่ว่าเขาให้ซันนี่ไปยืนโกซันนี่ก็ไปยืนเป็นโกค่ะ เล่นไปสักพักซันนี่ก็โดนเตะบอลอัดหน้า หลังจากนั้นซันนี่ก็ร้องไห้ออกไป แล้วก็ไม่เคยยืนโกอีกเลย แล้วก็มีที่ไปเล่นจริงๆจังๆอะค่ะ ครั้งแรกคือตอนประมาณมหนึ่งค่ะ ก็คือเข้าทีมโรงเรียนของโรงเรียนค่ะ นานาชาติเอกมัย แล้วก็ไปคัดตัวเล่นเป็นทีมโรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งค่ะ จนเรียนจบ เอ่อคุณลุงซันนี่อาแปะอาแปะซันนี่เขาจะเป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูลอะค่ะ แล้วเขาจะมีการแบบเวลาทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลไปเตะอะอาแปะจะชวนซันนี่มาดูมาดูลิเวอร์พูลเตะด้วยกัน ถ้าโดนนำก็แบบโฮกัน ถ้าเกิดยิงได้อะก็เฮกัน แล้วซันนี่แบบเหมือนได้ซึมซับตรงนั้นมาจากอาแปะค่ะ มันก็เลยสนุก แล้วก็เลยชอบลิเวอร์พูลเหมือนถูกอาแปะปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ให้ชอบทีมนี้ ก็ตอนที่ซันนี่ดูบอลแรกๆอ่ะซันนี่เด็กมากซันนี่อายุประมาณสี่ห้าขวบเนี่ยค่ะ ยังไม่มี ยังไม่รู้จักนักเตะอะไรเลยจำได้ว่าตอนสมัยนั้นอาจจะเป็นยุคของฟาวเลอร์ มีโอเว่น มีเจอราร์ดค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้แบบอินกับนักเตะคนใดคนหนึ่งนะ อินแบบลิเวอร์พูล as a whole อะค่ะ พอเริ่มโตขึ้นอะซันนี่มาเริ่มดูบอลจริงๆจังๆที่เริ่มแบบดูนักเตะ จะเป็นจะเป็นยุคของสมัยตอเรสค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นซัวเรส เรื่อยๆมาซาร่า พอใจมากค่ะ คือตั้งแต่ปีที่ซันนี่ไปเรียนที่อังกฤษอะเป็นปีที่ซันนี่รู้สึกว่าลิเวอร์พูลกำลังเริ่มแบบ มาแรงมาก แล้วก็ตั้งแต่ตอนซัวเรสอะค่ะลิเวอร์พูลก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย แล้วซันนี่ก็แบบ มีความสุขค่ะ เพราะตอนที่ซันนี่อยู่แมนเชสเตอร์อะลิเวอร์พูลได้แชมป์ ยู ซี แอล ค่ะ แล้วก็คะแนนพรีเมียร์ลีกห่างจากแมนซิตี้แค่หนึ่งคะแนน ซันนี่ก็ มีความสุขมากแล้วค่ะ ความรู้สึกของการดูบอลน่ะมันมันสนุกหมดแหละค่ะ เวลาไปดูทีมไหนก็ตามนะคะ คือซันนี่ชอบซันนี่ชอบดูบอลแล้วซันนี่ก็ชอบเตะบอลตอนไปดูแมนยูอ่ะความรู้สึกมันก็คือมันจะเป็นเหมือน ไม่ได้เชียร์เขาอะ
Salah, Mo Salah, Mo Salah, running down the wing.
Salah Egyptian king. Woo! Okay.
อาจจะแบบมีแอบแบบ ขอให้แพ้นะอะไรอย่างเงี้ยเชียร์ทีมตรงข้ามนิดนึง แต่มันก็สนุกดีอยู่ดีอะค่ะ คือซันนี่ไปดูแมนยูเยอะกว่าที่ไปดูลิเวอร์พูลแข่งอีก แล้วก็ไปดูแมนซิตี้แข่งบ่อยมากด้วยค่ะ ใช่ ทีมเชียร์ เป็นเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ค่ะ ทีมมหาลัยเกษตรศาสตร์ ตอนนี้อยู่ที่ทีสองนะคะ ค่ะ สาเหตุที่ซันนี่มาเชียร์เกษตรศาสตร์เนี่ยค่ะ เพราะว่าซันนี่ได้รับโอกาสจากรองประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อะค่ะ ให้มาเป็นผู้จัดการทีมบอลหญิง เพื่อใช้สิ่งที่เรียนมาค่ะ ตอนที่ซันนี่เรียนอยู่ที่อังกฤษอะซันนี่มีทำโปรเจกต์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้การตลาดให้กับทีมบอลหญิงค่ะ ช่วยทำกีฬามหาลัยในปีหน้า แล้วก็เป็นลีกผู้หญิงในปีหน้าค่ะ ซันนี่ขอฝากถึงแฟนๆลิเวอร์พูลนะคะรับซันนี่เข้ากลุ่มแฟนคลับด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากมา แต่เราก็ยังเป็นแฟนลิเวอร์พูลกันอยู่